ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV จีนทำการตลาดรถยนต์รุ่นใหม่ในนอร์เวย์เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดที่กำลังเติบโตขึ้น จากที่นอร์เวย์ตั้งเป้าว่าจะเป็นประเทศแรกในโลกที่หยุดขายรถยนต์สันดาปภายในปีหน้า ปีที่ผ่านมาค่ายรถยนต์จีนมียอดขายรถยนต์ในนอร์เวย์คิดเป็น 15% ของรถยนต์ที่ขายทั้งหมด
A lot
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ RSA BIL Oslo ตัวแทน
of Maxus and BYD in Norway.
จำหน่ายในกรุงออสโล
JAC is
นอร์เวย์ กล่าวว่า
also getting better now.
ยอดขายรถ MG Maxus และ
So I think
BYD ในนอร์เวย์ไปได้ ดี
it's brilliant with the Chinese cars in Norway.
และตอน นี้ ยอดขายรถ JAC ก็เติบโตต่อเนื่อง ตลาดรถ EV จีนในนอร์เวย์จึงไปได้สวย ในนอร์เวย์รถยนต์ไฟฟ้ามีส่วนแบ่งการตลาดมากกว่า 90% ของรถยนต์ทั้งหมด โดยนอร์เวย์ตั้งเป้าว่าจะมียอดขายรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ 100% ภายในปีหน้า
The last 10% that are not buying an EV at the moment
ผู้จัดการ Electro Mobility เมืองออสโลกล่าว ว่า นอร์เวย์เกือบจะบรรลุเป้า หมายที่ตั้ง
are most likely buying a plug-in hybrid
ไว้ โดย 10% สุดท้ายคือผู้ ซื้อ ที่ส่วนใหญ่ยังเลือกใช้รถ
because they have further distance to go, maybe a cabin up in the mountains.
Plug-in Hybrid เพราะต้องใช้รถในระยะ ทางไกล
It sounds like that in January there still will be combustion cars sold.
อ ย่างเช่น บนพื้นที่เขาสูงที่ ระบบยานยนต์ไฟฟ้ายังไม่ครอบคลุม การทำให้
There will be a few, but
นอร์เวย์มีรถยนต์ไฟฟ้า 100% จึงต้องใช้เวลาอีก
we are talking
สักระยะ
so far this year,
แต่อย่างไรก็ตาม นอร์เวย์ก็ยังเป็นผู้นำของโลกในการใช้รถยนต์ไฟฟ้า
3% diesel, 4% gas.
นำหน้าสวีเดน เนเธอร์แลนด์ และจีน